ก็จะบอกท่านรองอธิบดีบอกไปครับผมก็ว่าลักษณะของผู้มีอิทธิพลเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็พูดคุยไปหลายหนแล้วกับสังคมเนี่ยนะ
ถูกซักถามเรื่องอะไร
<laughs> ครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับถามนี้ ถามผมเนี่ย ถามในฐานะอะไร ต้องบอกผมก่อนนะ ถามผมในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมก็จะได้ตอบในฐานะ
ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเกิดเรื่องนี้ผมพูดไว้ก่อนหรือเปล่าว่า ผมต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อน นะครับเรื่องนี้ ในฐานะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ผมโทรหาท่านผู้ว่า ว่าผู้ว่าครับอย่างนี้สั่งพักปฏิบัติหน้าที่เลยได้ไหม เพราะว่า มันหลายเคสลักษณะคล้ายๆแบบนี้ที่ผ่านมาที่บางแก้วหรือที่อะไรเนี่ย ทางผู้ใหญ่หลายคนก็โทรมาหาผมผมก็โทรหาท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าให้พักปฏิบัติหน้าที่ แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ว่าบอกกำลังดูกฎหมายเดี๋ยวก็คงจะต้องยังไงก็ต้องพักแต่จำไว้นะครับ ฟังดีๆนะครับใช้สมองคิด การพักปฏิบัติหน้าที่ของทุกแห่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ เอารองนายกในของทีมนั้น ขึ้นมารักษาการแทน ท้องถิ่นแห่งนั้นก็อยู่แบบสังกตาย จนกว่าจะครบวาระ ถ้าผู้บริหารสามารถกลับเข้ามา <coughs> ในช่วงสมัยได้คดีหลุดก็มาเป็นต่อ หมดวาระก็เลิกไปแต่บางคนก็สู้คดีจนหมดวาระนะครับ เมื่อวานนี้ลูกเขยผมจากได้รับการประกันตัว ผมก็คุยกับลูกเขยผม ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูดอะไรเราครอบครัวเดียวกันแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่ทำแบบนี้การที่รอพักปฏิบัติหน้าที่จนคดีเสร็จเป็นการเอาเปรียบและ ปล่อยทิ้งพี่น้องประชาชนในตำบลตลุกดู วันนี้ถ้าคุณลาออกปุ๊บกระบวนการก็คือ มีการจัดตั้งเลือกตั้งใหม่ ใครจะลงก็ว่ากันไปตามระบบนี่ถือว่าเป็นมาตรฐานของสังคมไทยในทางการเมืองท้องถิ่นนะครับ ผมอยากจะบอกว่านี่คือมาตรฐานครับ นายวิรชาติ รัศมีลาออกเมื่อเวลาประมาณ5 ทุ่มผมก็โอเคคุณลาออกแล้วคุณต้องทำแล้วให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกตั้งต่อไม่ใช่บอกว่าคดียังไม่สิ้นสุด คนที่ไปจับกุมก็เสียความรู้สึก นะครับว่าอะไรว่าจับมาวันนี้พรุ่งนี้ไปเป็นนายกต่อ แต่เขามีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้เป็นหยุดปฏิบัติหน้าที่ พี่เต่าก็เคยโทรหาผมว่ามันต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในคดีอื่นๆนะครับผมก็บอกครับ ในคดีนี้ผมก็เลยเห็นว่าการพักปฏิบัติหน้าที่เป็นการถ่วงความเจริญ และไม่มีสปิริตทางการเมือง แล้วเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนชาวตำบลตลุกดู คุณลาออกปุ๊บเทศบาลจัดการเลือกตั้งได้ทันทีจังหวัดอำเภอดำเนินการเลือกตั้งทันที นี่คือสิ่งที่ผมทำในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและในฐานะคนใกล้ชิดผมมีเรื่องมันต้องแสดงสปิริตมากกว่าคนอื่น แล้วสิ่งที่สำคัญจับคนใกล้ชิดก็ว่า ไม่จับก็ด่า แล้วจะให้ผมทำไงครับ <laughs> ด้วยความเคารพจริงๆครอบครัวผมไม่มีปัญหาอะไร ผมในฐานะพ่อผมต้องโอบกอดลูกผมทุกคนด้วยความรักด้วยความอบอุ่น แล้วก็เดินไปด้วยกัน แม้ทางเดินข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ครอบครัวผมรักกัน นะครับผมแค่นี้นะครับผมครับแล้วผมก็ทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วขอร้องอย่างหนึ่งว่า อย่าเอาลูกหลานผมมา พวกด้อมนูนพวกอะไรนะ AI พวกอวตาร อย่าเอารูปลูกหลานผมมา ออกข่าว ด่าผมด่าไปคุณมีสิทธิ์ด่าในชาดา แล้วแต่มุมมองของคุณแต่วันหนึ่งคุณจะเสียใจที่ด่าผมแค่นั้นแหละ แต่อย่าเอารูปลูกหลานผมมาออก และมันจะเกิดสงครามโซเชียล ผมหาอวตารไม่เจอผมก็เอาคนที่อยู่เบื้องหน้า นามสกุลเขาอะไรบ้างลูกหลานเขาอะไรไม่รู้เรื่องเลยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นประเทศนี้จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้คนไทยต้องรักกันครับ รักสามัคคีกันสำนึกในกะลาหัวว่าวันนี้จะเกิดสงครามโลกอยู่แล้ว นายกก็ปวดหัวทุกวันอิสราเอล ไม่ใช่มาด่ากันอยู่ในประเทศนี้ อย่าทำอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์ รัสเซียยูเครนเขารบกันมานานแล้วครับ
เรื่องการดำเนินคดีนี่เราไฟเขียวเต็มที่ใช่ไหมคะ
โอเคครับผมพอแล้วครับพอสมควร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แต้มลูก